สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่า by ptns ผมพัฒนสุดหรือว่าพัฒนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการและ Content Creator วันนี้จะเป็นตอนแรกของเรานะครับ ผมก็เลยจะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายถึงที่มาที่ไปจุดประสงค์ รวมไปถึง Content ต่างๆ ที่เราจะทำต่อไปในอนาคตครับ ผมเริ่มต้นจากการทำเพจ Facebook เมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ ชื่อว่าเพจเล่า เป็นเพจที่ผมใช้เป็นพื้นที่ในการเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ได้เข้ามาอ่านครับ Content ของเพจผมเนี่ยก็จะครอบคลุมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน หนังสือที่ผมชอบอ่านรวมไปถึงซีรีส์และภาพยนตร์ที่ผมชอบดู ครับวันนี้ผมก็เลยจะทำเป็น YouTube โดยยังยึดจุดประสงค์เดิมของเพจอยู่ แต่ว่าจะมานำเสนอในรูปแบบที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ Content ที่ผมจะทำลงใน channel นี้นะครับ ก็จะครอบคลุมในเรื่องของหนังสือ เศรษฐกิจการเงิน แล้วก็อยากจะทำ Content ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจด้วย นะครับ แต่ว่าที่ทำแน่ๆเนี่ยก็คือหนังสือเลย เพราะนั้นเรามาพูดถึงหนังสือกันก่อน หนังสือที่ผมจะทำลงใน channel นี้เนี่ยก็หลักๆก็จะมีทั้งหมด สอง ประเภท ประเภทแรกเนี่ยคือหนังสือที่เรียกว่า non-fiction ครับ non-fiction ก็คือหนังสือที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแต่ง นะครับ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หรือว่าเป็นทฤษฎีที่มีการพิสูจน์แล้วว่าอ่าเป็นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือ นะครับ หนังสือ non-fiction ที่มีคนพูดถึงกันมากที่สุดในช่วง สองสาม ปีให้หลังเนี่ยก็จะเป็นหนังสือของเซเปียนนั่นเอง เซเปียนเนี่ยจะเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่นำเรื่องประวัติศาสตร์ของมนุษย์ มาเขียนในรูปแบบที่น่าสนใจ แล้วก็เลยทำให้หนังสือเนี่ยเป็นที่นิยม มากๆนะครับ หนังสือประเภทที่เป็น non-fiction เนี่ยจะเป็นหนังสือที่อ่านค่อนข้างยาก แล้วก็จะต้องใช้เวลาในการอ่านค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นน่าจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ได้เยอะ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์ด้วยเช่นกัน ส่วนหนังสือประเภทถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นหนังสือที่เรียกว่า fiction นะครับ fiction ก็คือตรงตัวเลย แปลว่านิยายหรือว่าเรื่องที่แต่งขึ้นมา ส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือ fiction ก็จะเป็นหนังสือที่ ออกแนวแฟนตาซีเป็นการสร้างโลกใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวละครหรือว่ามีเผ่าพันธุ์อะไรที่แบบแปลกๆเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเป็น fiction ประเภทนี้ที่หลายๆคนรู้จักกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวก Harry Potter Lord of the Ring Game of Thrones หรือว่า The Witcher Fiction เนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักของการทำ channel นี้ของผมเลย เพราะว่าผมอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์ที่กำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้ครับ นั่นก็คือ House of the Dragon นะครับ House of the Dragon เนี่ยจะเป็นซีรีส์อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Game of Thrones เนอะที่ได้รับความนิยมเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว นะครับ House of the Dragon จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน Game of Thrones ประมาณ สองร้อย ปี นะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยมันก็จะ based on หนังสือเล่มนี้นั่นก็คือ Fire and Blood นะครับ เป็นผู้แต่งเดียวกันนะครับกับ Game of Thrones ก็คือ George R R Martin นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพูดถึงประวัติศาสตร์การปกครองของทาร์แกเรียนก็คือจะย้อนกลับไปประมาณ สามร้อย ปี เพราะนั้นหนังสือเล่มนี้จะครอบคลุมในเรื่องของประวัติศาสตร์ ไปนานกว่าตัว House of the Dragon ด้วย นะครับ ดังนั้นใน อี พี แรกเนี่ยผมจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้ โดยที่จะโฟกัสไปที่ตัวละครของ House of the Dragon นะครับ จะทำให้คุณได้รู้จักตัวละครได้มากขึ้น รู้จักว่าใครเป็นใคร ตระกูลนี้ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เราจะได้ดูซีรีส์กันอย่างรู้เรื่องมากขึ้น แล้วก็จะได้รับความสนุกกันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วน อี พี ถัดๆไปเนี่ยก็จะยังโฟกัสอยู่กับหนังสือเล่มนี้ แต่ว่าอาจจะไปพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเกิดซีรีส์นะครับ เพราะว่ามันจะมีแกปอยู่ประมาณหนึ่งร้อยปี ถ้าคุณเข้าใจว่าหนึ่งร้อยปีเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาบ้างเนี่ย เราก็น่าจะดูซีรีส์ได้อย่างสนุกสนานแล้วก็มีอรรถรสมากยิ่งขึ้น นะครับ ถ้าใครสนใจแล้วก็ชอบ Content แนวนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe channel นี้เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งใน อี พี ถัดไป ขอบคุณครับ